ดีครับพี่น้อง หมู่บ้านนี่ฝนก็ตกมื้อนี้ก็ตกอยู่ครับ หังบ่แห้งปานใดครับ ปุ่นเดี๋ยวนี้กำลังครึ้มสลัวอยู่พี่น้อง ปุ่น เอาดีครับ ตกมาต่อเนื่องรถเนาะ <laughs> เพราะว่ามันสิได้ ข้าวสิได้มีน้ำครับ เอามากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง เมนูกินข้าวแลงครับมื้อนี้ นำกันครับ อันนี้แกงเห็ดครับนี่ อันนี้แกงเห็ดเห็ด เห็ดรวมมิตรครับ ซื้อเขาเจ้าครับแกงเห็ด เอ่อ คือเก่าเหรอครับมือ ส่วนหน้าส่วนหลังอยู่นี่นะครับไปฉีดยามาเมื่อกี้นี่ครับนี่ ใส่อยู่นี่กับยายหลอด กล่องเป็นม่วงๆเลยอันนี้อึบไก่ครับ อืมอันนี้อึบไก่ หลังจากที่ มื้อเช้านี่พา คณะกรรมการหมู่บ้าน ตัดหญ้าพัฒนาน้ำบ้านแล้วก็ พ่นหมอกควันน้ำนะครับเพื่อ กำจัดลูกน้ำยุงลายพร้อมครับมื้อนี้ทำกิจกรรมใหญ่ เนาะ แนวกิน ทางคณะกรรมการเพิ่นตักมาส่งครับนี่ ก็เพิ่งแล้วเสร็จเพิ่งเลิกกันเนาะพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ แกงเห็ด อันนี้แก้วพริกดิบครับนี่ นี่ครับพี่น้อง หลังจากตัดหญ้าทำความสะอาดแล้วครับกล้องก็เป็นสุรัวเนาะนี่ครับ <laughs> ส่งเป็นแปลนเดือดเติดครับบัดนี้ นี่ศาลากลางบ้านครับ หอกระจายข้าวอยู่หน้าบ้านผมเลยครับ เบิ่งต้นดอกไม้กันเนาะพี่น้องพี่ อันนี้คือต้น ชวนชมบ่ครับ <laughs> แม่บ้านเนาะมาปลูก อันนี้ก็ต้น งอนไก่บ้านเฮาครับนี่ ต้นหอนไก่บ้านเฮาแต่ว่าโอ้งามครับ ดอกบางใหญ่พี่น้อง ทางนี้ก็ หาต้นไม้มงคลมาปลูกครับ นี่ครับอันนี้ต้นหอนไก่บ้านนี่เป็นดอกครับปลูกไว้ หน้าบ้านครับนี่ ปลูกไว้หน้าบ้าน ป้ายที่ทำการพอดีครับ <laughs> อันนี้ผมได้กระชายมาแล้วมาปลูกไว้พี่น้อง อันนี้จักต้นหยังบุครับ ผมมูจังแต่แม่บ้านเรามาปลูกไว้ นี่ครับ ได้กระชายแล้วมาเหน็บไว้ครับ เกิดดีหลีครับพี่น้อง นะครับเอาคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปกินข้าวแลงก่อนครับบัดนี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ